เอ่อก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยพบกับผมบัวเธอนะครับ ก็จากที่ท่านผู้ชมน่าจะรู้นะ ว่า ไอ ดี หลักของผมนั้นโดนแบนแบบปริศนานั่นเอง ก็ไม่รู้ว่าไปทะเลาะกับ toxic ตอนไหนนะ ก็คืออัดคลิปอยู่ดีๆ เข้าเล่น map Roblox นิดๆหน่อยๆนะฮะ ผมก็เข้าไปเล่น Slap Battle จู่ๆก็โดนแบนเฉยเลยนะ ช่างมัน เอาเป็นว่าวันเนี้ยผมจะมาสอนวิธีการรับไอเทมฟรีทั้งหมด อ่า ทั้งหมดสี่ชิ้นหรือห้าชิ้นประมาณนั้นแหละฮะ ก็เนาะผมเจอตัวหนังสือได้ก็ขอเก็บหน่อยละกัน เพราะว่าถ้าเกิดเก็บแล้วมันอาจจะได้แบชหรือไม่ก็อาจจะได้ไอเทมฟรีก็ได้นะ I don't know too นะฮะ ก็เก็บเก็บมันไปเนาะ ก็ตอนเนี้ยผมอยู่ในขั้นการ เอ่อแบบการเนี้ย การรับของฟรีอันแรกเนาะ เพราะว่าผมยังไม่อาจสามารถอ่าไปสอนเอาแบบจริงๆจังๆได้ เพราะว่าผมนั้นเพิ่งสมัคร ไอ ดี ใหม่มานั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะตัดตอนเราอ่าไปครบทุกที่ก่อนนะฮะอ๋อในเวลาที่ผมนั้นกำลังฟาร์มอ่ากำลังแบบไปแต่ละที่อยู่เนี่ย ผมขอทำคลิปแบบเก็บตัวหนังสือด้วยเนาะ ก็อันนี้นะ ตัวหนังสืออีกที่หนึ่งนะที่ผมจะเข้าไปเก็บนะฮะ นี่มันอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปเก็บเลยนี่นะ โอเคเราได้ตัว G มาแล้วเรียบร้อยอ่าตัวหนังสือตัว U อีกจุดหนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ ก็เข้าไปเก็บเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว I เนาะก็ผมขอเก็บให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เผื่อมันมีของฟรีนะ ก็อย่างที่บอก โอเค เราได้ครบแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการที่เราจะรับของฟรีทั้งสี่ชิ้นเนี่ย ก็คือให้ท่านผู้ชมสะสมตัวอัญมณีเนี่ยให้ครบ เอ่อ มันเรียกว่าอะไรเพชร ใช่ มันเป็นเพชรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย นะ แต่ผมจะไปที่ร้านค้าก่อนนะครับ แล้วเราตัดกันตอนเราอยู่ร้านค้านะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เจอร้านค้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ให้เข้าไปเลยนะครับ อ้อ เหมือนผมจะเจอตัวหนังสือตัวสุดท้ายอยู่ด้านล่างนี้ด้วย อ่า นี่ คือผมเก็บครบตัวหนังสือเนี่ย ผมก็จะได้ตัวสามสิบอัญมณีนะฮะ แล้วก็จะได้เหรียญตาด้วยเนาะ ก็มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเนาะ ก็คือวิธีการฟาร์มเนี่ย เราได้มาแล้วนะฮะ ก็คือการเก็บตัวหนังสือให้ครบนั่นเอง แล้วก็รอ cooldown เนาะ เราจะได้สามสิบเหรียญมานั่นเองนะฮะ ก็พอเราเข้ามาร้านค้ากุชชี่เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมยืนตรงจุดสีฟ้าเนาะ แล้วก็ให้กดไปตรงเอ่อหมวกนะฮะ แล้วก็อ๋อไม่ใช่ กลับก่อนกลับ ให้ไปตรง ยู จี ซี นะครับ นี่ แล้วก็รอมันโหลดเสร็จนะ พอมันโหลดเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมเลื่อนมานะฮะ เลื่อนมา มันจะมีไอเทมทั้งสี่ชิ้นนะครับ ที่ว่าเราต้องใช้ตัวอัญมณีเนาะ ก็ตัวนี้เลย เนี่ยนะ ก็มันจะมีทรงผม มี layer coat แล้วก็มีทรงผมผู้หญิง แล้วก็หมวกสีชมพูนะ ก็คือให้เราอ่ะเก็บสะสมตัวอัญมณีเนี่ย ตัวเพชรตรงเนี้ยให้ครบ อ่า ตามจำนวนของมันเนาะ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อย นั่นเอง ก็วิธีการที่เราจะฟาร์มนะครับ ก็วิธีแรกเราก็บอกไปแล้วเนาะ ก็คือการที่เรานั้นเก็บตัวหนังสือให้ครบตามจำนวน อ่า ที่มันบอกนะฮะ ตามแต่ละที่เนาะ ซึ่งแต่ละที่ไม่ได้หายยากๆนะฮะ ก็คือเราพอรู้ตำแหน่งเนาะนะครับ โอเค และวิธีรับอันต่อไปให้ท่านผู้ชมมาตรงมินิเกมก่อนเนาะ ก็คือให้มาตรงนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมจะเจอประตูสีม่วงๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมดีดสปริงมาตรงนี้เลย แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเข้ามาตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นมินิเกมแบบไหนเนาะ ก็อย่างเช่นผมจะเล่นมินิเกมนี้นะฮะ ก็คือให้เราเหยียบบล็อกสีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชนะนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนผมชนะเลยแล้วกันนะครับ อ้อ ผมลืมบอกด้วยนะครับว่าใน map เนี้ย ในมินิเกมเนี้ยมันจะมีอัญมณีตกอยู่ให้เราเก็บด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มันแล้วแต่ดวงนะฮะ ถ้าใครดวงดีก็อาจจะเจออัญมณีตกแบบนี้ เก็บไปเลย เก็บไปนะฮะ เก็บไปเลย นี่เนาะ ก็ได้มาละสี่สิบนะครับ โอเคนะครับ พอเราชนะเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะบอกว่า you finish เนาะ แล้วเราก็จะได้ตัวเหรียญมาด้วยนะครับ นี่รางวัลเราก็ได้ห้าอันเนาะ ก็ออกจากฮับไปเลย กดออกไปเลย นี่ แล้วก็ให้เราเข้าไปใหม่นะคะ ก็คือมันสามารถเลือกมินิเกมได้เนาะ ก็ผมจะไปเลือกมินิเกมอันใหม่นะครับ ลองดูนะฮะว่าเราสามารถเลือกมินิเกมอันไหนได้บ้าง อืม ผมเลื่อนไปไหนไม่ได้เลย อ๋อ มันน่าจะ random นะฮะ ก็อันนี้เนาะมินิเกมอันต่อไปนะครับ ก็คือให้ท่านผู้ชมเอา ผมแพ้เฉยเลย อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมินิเกมเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเลือกได้ยังไงเนาะ ก็ตอนนี้ผมได้แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็รอให้มันจบเกมนะฮะ เดี๋ยวผมขอ reset เลยแล้วกัน เอาเป็นว่าผมก็ขอสอนเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถเลือกมินิเกมอื่นได้จริงๆเนาะ ก็วิธีการฟาร์มนะครับ ก็อธิบายไปแล้วนะ แล้วก็สอนเอาของฟรีไปแล้วนะฮะ ก็คือผมไม่อาจสามารถทำให้ดูได้ เนื่องจากว่ามันต้องเก็บอีกเยอะนะฮะ แล้วก็ต้องใช้เวลาอีกนานเลยนะครับ ก็วิธีการรับไอเทมฟรีทั้งหมด สี่ ชิ้นใน map ที่มีชื่อว่า Gucci Town ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมที่จะซื้อเสื้อ ซื้อกางเกง เข้ากลุ่ม Discord แล้วก็กดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดแล้วก็ลิงก์ map จะทิ้งไว้ด้านล่างเนาะ ก็สำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย ผมอุตส่าห์ทำขนาดนี้แล้ว อย่าลืมที่จะดูคลิปผมแล้วก็กดติดตามผมด้วย